เติร์ดในเรื่อง GreatMenAcademy ก็รับบทเป็นนิวเคลียร์ครับ เป็นน้องปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาโรงเรียนครับ จริงๆ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ถ้านับว่าเป็นเด็กเรียนไหมก็คงเป็นเด็กเรียนแหละ แต่ว่าเป็นคนที่แบบดื้อๆซนๆ อาจจะแบบอยู่หลังห้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซีรีส์เรื่อง GreatMenAcademy ผมรับบทเป็นเม่นครับผมตัวเม่นเนี่ยจะเป็นคนที่ซื่อๆใสๆเด๋อๆนิดนึงครับแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนปีหนึ่งครับผม ก็เป็นเพื่อนกับนิวเคลียร์ครับแล้วก็เป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็รักสุนัขมากๆด้วยครับไม่ใช่เด็กเนิร์ดครับไม่ใช่เด็กเกเรแล้วก็ไม่ใช่นักกีฬาด้วยเป็นวัยรุ่นมัธยมคนหนึ่งที่เออเด๋อๆนิดนึงใช่ใช่ใช่
ผมรับบทเป็นกู๊ดครับกู๊ดเป็นนักเรียนปี3ครับผมมีความเนียบเป๊ะแล้วก็เจ้าระเบียบอะไรอย่างงี้ครับเล่นเป็น พี่ชายของเลิฟครับแสดงโดยพี่เจมส์พีรดลแล้วก็น้องนิว BNK ครับผมเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครครับเป็นเนิร์ดมีความเนิร์ดเป็นเนิร์ดมีความเนิร์ดเจ้าระเบียบอะไรอย่างงี้ครับผมไม่ขนาดนั้นผมเป็นผู้คุมหอมากกว่าแบบได้รับหน้าที่เป็นผู้คุมหอครับเพราะว่า อาจารย์ไว้วางใจในความเป๊ะของผมครับก็มีความโหดมีความดุแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยโชว์อารมณ์อะไรมากอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบดูดุตลอดเวลา
ผมวันนี้ก็มาเปิดตัวแถลงข่าวซีรีส์เรื่อง GreatMenAcademy นะครับสุภาพบุรุษสุดที่ love ครับก็สำหรับในเรื่องผมรับบทเป็นชอนะครับก็จะเป็นน้องสาวของโรสซึ่งโรสนี่ก็คือเหมือนเป็นคนรักของเวียครับผมก็จะเป็นรุ่นพี่ปี2ของโรงเรียนครับจริงๆผมก็ค่อนข้างเป็นเด็ก เรียนดีเป็นเด็กที่เหมือนแบบค่อนข้าง top อยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนแบบ เรียบร้อยมีมาดขรึมๆนิดนึง
ตัวจริงก็เป็นเด็กหลังห้องครับ แต่ว่าบางวิชาที่เราชอบเงี้ย แล้วก็ไปนั่งข้างหน้าเพราะแบบเออเราอยากเรียน ในเรื่องเนี่ยคล้ายกันพอสมควรเลย เพราะตัวผมเองก็เป็นคน energy เยอะ แล้วพอไปอยู่ในเรื่องเนี่ย energy แค่นี้ไม่พอ เหมือนเราต้องแบบหาวิธีทำให้แบบ energy เราเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยครับ
ตัวจริงเหรอก็จะมีความซ่าๆนิดนึงครับเกเรนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ยังตั้งใจเรียนอยู่ครับผม
ผมบ้าบอครับแต่ถ้าเกิดส่วนมากง่วงก็นอนครับแต่ว่าอย่าทำอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
จริงๆผมเป็นเด็กที่เหมือนเรียนแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นเรียน top ขนาดนั้นเป็นคนที่แบบ พยายามเท่าที่ทำได้ไม่ได้แบบสู้ตาย ผมเป็นเด็กดื้อครับ จริงๆก็ไม่ค่อยดื้อหรอกเหมือนก็เป็น dekd เด็กดีก็ได้เปลี่ยนคำแล้วไม่เป็นเด็กดื้อแล้วเป็น dekd แล้วกัน